แจ็กแปปโฮมานอนอะไรตรงนี้วะฮะแจ็กแปปโฮ
เฮ้ย อะไรวะ
มานอนอะไรผูกเปลอย่างเงี้ยยานยานอย่างเงี้ย
เอ้าทำไมอ่ะกระเป๋ผมอ่ะ
ก็โบสอน มา188รอบแล้วผูกเปลเนี่ย
กระเป๋ผมจะพูดไงก็ได้
แล้วผูกอะไรเนี่ยผูกเงี้ยฮะ
อะไรวะก็จะมายุ่งอะไรล่ะ
แล้วเวลาข้าศึกมาหมีมาเสือมาจะถอดเปลหนีทันไหม
ก็วิ่งหนีไปดิเอาเปทิ้งไว้แม่งเลย
เอาแล้วจะนอนยังไง
ก็ไปนอนที่อื่นไง
ฮะ ไม่ได้เป็นทหารเก่าไม่ใช่เหรอเราอะ
อะไรวะเนี่ยจะมายุ่งอะไรกับเปผมเนี่ยเฮ้ย
เป็นทหารไหมเนี่ย ดูเราจะมาบอกสอนมา 188รอบแล้ว
มายุ่งอะไรกับเปผมอ่ะ
ดูดิบอกให้ดูดูดิเปิดก่อนอาจจะไม่ได้ปูดก็ได้นะ
อ้าว อะไรวะเนี่ยจะมายุ่งทำไมว่าคนจะนอนหลับจะนอนนี่เฮ้ย
ดู เอามาดูดิ
อะไรนี่
มาดู
โอ้
วิธีทำเนี่ยเขาต้องมัดแบบกระตุกเร็ว เวลาข้าศึกมาเนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรหนีทันเข้าใจไหม เอาตอบดิเข้าใจไหม
เข้าใจ
ต้องตอบด้วยทำอย่างนี้
โอ้
ดูดิ
เอาดูอยู่เนี่ย
แล้วก็มานี่เอาเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ลูดเข้าไปให้ติดต้นไม้ แค่นี้เสร็จแล้ว
ไอ้นี่เหรอ
กระตุกเร็ว
อยู่แล้วนี่
อยู่
ไหนก็ตุกเร็วไงไม่เห็นเร็วเลยวะ
นี่กระตุกเลยนี่กระตุกดิ เป็นยังไง
เอาแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งทำอย่างนี้ แล้วก็เอาเข้ามารูนี้ อย่างงงนี่
เฮ้ย
อย่างงง
แค่นี้เหรอ
แค่นี้พอแล้ว แค่นี้
สอนจบยัง
ไปดูฝั่งนู้น
สอนจบยัง
ยังไม่จบไงเถียงเหรอดันมือได้เตรียมดิ ดันมือได้เตรียมดิ
เอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้
ดันมือก่อนเอามือก่อน เถียง ครึ่งครั้ง ครึ่งครั้ง ครึ่งครั้ง
พามาวิดพื้นทำไมวะเนี่ยมันจะนอน
ลุก
คนจะนอน
มาห้ามเถียงดิห้ามเถียง
อะไรวะ
มาฝั่งนี้ มาดู ห้ามเถียงเวลาบอกอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเถียงเดี๋ยวเปลี่ยนท่านะเมื่อกี้ดันพื้นนะ
เอาครับเข้าใจครับเอา
แล้วเปลี่ยนท่านะทำอย่างนี้
ไหน อ่ะ
เอามาเข้านี่
เข้านั่นปึ๊บ
แล้วก็มาจอดนี่
ปึ๊บดึงนี่เข้าไปปึ๊บ
ดึงมา ดึงเข้าไป
ปึ๊บ
ไปนั่งนี่ไปนั่ง นั่ง ล่วงไหม ล่วงไหมล่ะ ล่วงไหม ไม่ล่วงนะงี้โบชอบเฮ้ยแจ็คชอบไหม
แจ็คชอบเลยเงี้ย
แจ็คชอบไหม
สอนเสร็จยัง
ฮะ
สอนเสร็จยัง
ทำไมอ่ะสอนเสร็จไม่เสร็จแล้วทำไมอ่ะ
จะมัดเอง
ฮะ
จะมัดเอง
ไหนมัดเองมัดยังไงอ่ะมันมี108วิธีมัดให้ดูดิ
ผมจะมัดแบบผมอ่ะ
อ่ะมัดดิอ่ะมัดยังไงอ่ะ มัดจะอยู่ไหม
จะมายุ่งดิเป็นคนจะนอนเนี่ย
อ่ะไหน
นี่
ถ้าคิดว่ามันอยู่ไปนั่งดิ ไปนั่งดิ
คนจะนอน
แล้วมัดอย่างนี้มันแก้ยาก
อย่าไปยุ่งดิเป้ผมไป
เอา
โอ้
มันแก้ยากอ่ะ
คนจะนอนเนี่ย ไปสิไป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 
แล้วเวลาข้าศึกมาทำไงข้าศึกมาทำไง
ข้าศึกมาแล้ว
เอามาใหม่มาใหม่กันมาใหม่กันมาใหม่กันมาใหม่มาใหม่มาใหม่เมื่อกี้ข้าศึกมาใช่ไหม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงขออีกรอบนึงข้าศึกมาอ่ะโอเค ข้านอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เสือมาทำไง เสือมาทำไงเสือมา เฮ้ยได้ป่ะเมื่อกี้ได้ป่ะเฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงเมื่อกี้เสือมาใช่ไหมสัตว์ชนิดต่อไปนี่จะอันนี้มาเสือมานะโอเคนะ นั่งเสือมา เมื่อกี้ข้าศึกมาใช่ไหมเสือมาใช่ไหม ทีนี้ช้างมาทำไงช้างมา
ช้างมา
ช้างมา ช้างมาไง ช้างมา ไอ้ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวิธีการเอาชีวิตรอดเลยนะเนี่ย ช้างมาเอาไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงช้างมาเดี๋ยวมีสัตว์อีกทีนึงช้างมาไงเมื่อกี้
ช้างมาเหรอ
นั่ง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  นั่งใหม่นอนใหม่นอนใหม่ก็นอนหลับอยู่
เดี๋ยวมาทีเดียวเลยได้ไหม ช้างเสือวัวกระทิงมาทีเดียวเลยได้ไหม
อ๋อให้มาทีเดียวใช่ไหม
จะได้วิ่งทีเดียวน่ะ
อ๋อโอเคนอนใหม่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 
มาทีเดียวนะ
มาทีเดียวเลย
สุดท้ายนะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเลย
มาหมดเลยนะ
หมดเลยมา
มาหมดเลยนะ
ทั้งป่าเลยนอนหลับนะนอนหลับนะช้างมาหมีมาเสือมาข้าศึกมา เมียน้อยมา มาหมดเลยทำไง ทำไงล่ะจะทำหน้างงดิ ทำไง
มันแปลกๆกันเนี่ยอะไรเมียน้อยเมียอะไรวะเนี่ย
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ๋อมีรักเดียวใจเดียว
ใช่
อ๋อโอเคไปเสียเวลาด้วยการโม้ไม่ชอบแล้ว
ไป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 ผมจะนอนไปไปคุณยุ่งดิไป
ไปจะนอนก็นอน นอนนี่นอนนี่นอนเลย
ไปคุณอย่ามายุ่งดิ
ก็ไม่ยุ่งไงก็นอนดิ
ก็ผมจะนอนเนี่ย
นอนก็นอนเลยคุณระแวงอะไร คุณก็นอน นอน
แล้วนอนเลยนี่ไง
นอนเลยนอนเลย
ไปดิ
ก็นอนเลยจะไปแล้ว
มายุ่งอะไรนักหนาวะเนี่ย
ฮะ ก็จะไปแล้วไม่นอน รู้ทันเลยนะรู้ทันเลยโอ้ดึงไม่ได้แล้วเฮ้ยรู้ทันมาฉลาดมาโอเค นอนต่อไปแนะนำไปแล้วนะวิธีผูกเปนะ
โอเคครับ
อย่าให้โบ้โมโหนะ
เข้าใจครับพี่โบครับ
สอนไป 188 รอบแล้วโอเค
ไปไปไปคนจะนอนไป
ไป
โอ้วุ่นวายจริงๆว่ะ